น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะ กับคุณครูลี่นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็อาจจะเป็นชั่วโมงสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้กันมาเจอกันในรูปแบบของออนไลน์ เพราะว่าสัปดาห์หน้าวันที่ สิบเจ็ด นะคะ มกราคม โรงเรียนจะมีการเปิดการเรียนการสอนแบบปกตินะคะ ซึ่งเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้รับฟังนะคะ การประชุมนะคะ ที่ท่านผู้อำนวยการจะได้ชี้แจงนะคะ ไปตามตารางของระดับชั้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเองก็เลยได้นำเนื้อหานะคะ และก็สาระความรู้ดีๆนะคะ อีกหนึ่งเรื่องก่อนที่เราจะนะคะจะได้มาเจอกันนะคะ นั่นก็คือเนื้อหาจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวรรณคดีนั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะไม่ยากเลย เพราะจะเป็นแค่การปูพื้นฐานนะคะ ให้กับนักเรียนได้อ่านเรื่องราวของวรรณคดีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อทำความเข้าใจเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเองก็มีความรู้นะคะ ที่จะนำมาให้นักเรียนได้เรียนกัน ซึ่งอยู่ในสาระของวรรณคดีนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่หก เล่มนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถใช้ประกอบการเรียนในชั่วโมงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวรรณคดีนะคะที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นวรรณคดีนะคะที่เราได้รับอิทธิพลนะคะ มาจากประเทศอินเดีย นั่นก็คือเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองค่ะ แต่วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ตอนที่เราจะเรียนกันในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เป็นตอนศึกไมยราพ หรือชื่อตอนนั้นว่าศึกสายเลือดนั่นเองค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัตินะคะ และก็ที่มาของวรรณคดีเรื่องนี้กันนะคะ ว่าเป็นที่มาอย่างไรกันบ้าง เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะ เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราเข้าสู่บทเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นป .หก ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครูอุ้มนำวรรณคดีมาฝากลูกวันนี้วรรณคดีเรื่องที่เราจะเรียนกันเนี่ยคือวรรณคดีเรื่องนี้บทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพอ่าบทละครเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยมีหลายตอนอุ้ยนับไม่ถ้วนมีเยอะมากแต่ตอนที่กระทรวงศึกษาธิการคัดมาให้เด็กๆป .หก เรียนเนี่ยคือตอนศึกไมยราพมันมากสนุกสนานมากได้ความรู้ครบถ้วนเลยเออวันนี้เราจะเรียนในประเด็นของประวัติความเป็นมาอ้าวอยากเรียนหรือยังเด็กป .หก ถ้าอยากเรียนแล้วต้องลุยเลยวันนี้เนื้อหานะก็เยอะเหมือนกัน <laughs> วันนี้เนื้อหาเยอะนะต้องไปแบบรวดเร็วอ่ะโอเคมาเริ่มต้นด้วยประวัติความเป็นมาผู้แต่งของเรื่องคือใครรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้แต่งรามเกียรติ์ตอนนี้และรามเกียรติ์ฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยก็คือของรัชกาลที่หนึ่งเนื่องจากว่าเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยเข้ามาในไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาและนานอย่างอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ถูกไหมนานแล้วนะกว่าจะถึงสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนานแล้ว ก็ทำให้รามเกียรติ์ของฉบับของประเทศไทยเนี่ยมันยังไงลูกมันขาดหายไปบางช่วงอ่ารัชกาลที่หนึ่งก็เห็นว่าเอ๊ะบางช่วงก็เก่าบางช่วงก็ขาดตอนสมควรได้รับการฟื้นฟูท่านจึงรวบรวมฟื้นฟูเรียบเรียงสมัยอ่าทำให้วรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยเป็นฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดโอเคปะโอเคเนาะโอเคนะลักษณะคำประพันธ์ที่รัชกาลที่หนึ่งใช้รวบรวมเรียบเรียงเนี่ยคือกลอนบทละครลูกทำไมต้องใช้กลอนบทละครเพราะว่าท่านต้องการฟื้นฟูด้วยและใช้เล่นละครในด้วยอ่าละครในก็คือละครที่เล่นในวังใช้ผู้หญิงแสดงล้วนเรื่องรามเกียรติ์ก็เป็นวรรณคดีเรื่องนึงที่ใช้เล่นละครในโอเคไหมโอเคเนาะครบถ้วนไหมเนี่ยครบถ้วนนะอ่ะยังไม่ครบถ้วนยังขาดความรู้เกี่ยวกับกลอนบทละครกลอนบทละครนะลูกนะมันจะขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรบัดนั้นเมื่อนั้นมาจะกล่าวบทไปธรรมชาติของกลอนบทละครเนี่ยคล้ายกลอนแปดอ่าแต่ความแตกต่างระหว่างกลอนแปดกับกลอนบทละครก็คือมันจะเริ่มต้นด้วยบัดนั้นเมื่อนั้นมาจะกล่าวบทไปถ้าเราจะกล่าวถึงตัวละครหลักของเรื่องตัวละครหลักของตอนนั้นๆตัวละครที่เป็นกษัตริย์ตัวละครผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยเราต้องใช้เมื่อนั้นถ้าเราจะกล่าวถึงตัวละครรองตัวละครที่ไม่สำคัญในเรื่องตัวละครทั่วๆไปเราจะใช้บัดนั้นและถ้าเราจะเริ่มต้นบทใหม่เราจะใช้มาจะกล่าวบทใหม่ดังนั้นตอนศึกไมยราพเนี่ยใครคือตัวเด่นลูกตอนศึกไมยราพดูดูจากชื่อตอนศึกไมยราพใครคือตัวเด่นไมยราพคือตัวเด่นถูกไหมอ่าไมยราพคือตัวเด่นดังนั้นเวลาจะใช้คำกับไมยราพเนี่ยต้องใช้อะไรเมื่อนั้นโอเคปะโอเคเนาะงงไหมไม่งงนะขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นใครเป็นตัวเด่นอ่าถ้ายักษ์เนี่ยอย่างมายาลาบไปอยู่ตอนอื่นมายาลาบอาจจะไม่เด่นดังนั้นถ้ามายาลาบอยู่ตอนอื่นก็ต้องใช้บัตรนั้นอ่าแต่ตอนนี้เป็นตอนของมายาลาบโดยเฉพาะดังนั้นต้องให้เกียรติมายาลาบลูกต้องใช้เมื่อนั้นกับมายาลาบโอเคปะโอเคเนาะครบถ้วนนะอ้าวผ่านไปต่อไปเราจะมาดูประเด็นนี้ลูกเรื่องย่อเรื่องย่อเนี่ยมันมากเลยของตอนนี้นะเริ่มต้นด้วยอะไรเห็นว่ามีห้าประเด็นถูกไหมแต่รายละเอียดมันเยอะนะอ้าวเรามาดูเรื่องแรกนะอันแรก เริ่มเรื่องด้วยมายาลาบเนี่ยลักพาตัวพระรามมาทีมพระรามมันจะมีทีมพระรามกับทีมทศกัณฐ์ถูกไหมทีมพระรามเห็นว่าเฮ้ยทีมทศกัณฐ์เนี่ยมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยไม่ไว้วางใจเลยจะต้องลักพาตัวพระรามไปแน่เลยหนุมานเลยอาสาตัวลูกเนรมิตร่างกายให้ใหญ่อ๋อกางแขนออกสองข้างเนรมิตร่างกายนอนพับเข้าไปบนดินอย่างเงี้ยแล้วก็เอาพระรามเนี่ยใส่เข้าไปในปากให้พระรามเนี่ยนอนอยู่ในปากเลยเออนี่คือป้องกันภัยแบบสูงสุดเลยแต่มายาลาบเนี่ยลักพาตัวได้ไหมได้เพราะมายาลาบเนี่ยมีมนต์ที่ใช้สะกดทัพเออทำให้ทัพของพระรามเนี่ยหลับทุกคนหลับทุกตนไม่ว่าใครก็หลับหมดเลยเออมายาลาบก็สามารถอุ้มพระรามไปได้พออุ้มพระรามไปปุ๊บก็เอาพระรามเนี่ยไปขังไว้ในเมืองบาดาลอ่าขังรวมกับไวยาวิกเดี๋ยวเราเดี๋ยวครูอุ้มจะบอกว่าไวยาวิกคือใครอ่าตอนนี้นะรู้ไว้แค่นี้ก่อนว่าเอาพระรามไปขังรวมกับไวยาวิกนะลูกนะคราวนี้หนุมานตื่นมาปุ๊บไม่เจอพระรามทำไงตามไปช่วยการจะตามไปช่วยเนี่ยต้องไปช่วยจากไหนจากกรุงบาดาลเพราะว่ามายาราบเนี่ยเป็นเจ้านครแห่งกรุงบาดาลนะลูกนะการจะลงไปที่เมืองบาดาลได้เนี่ยต้องลงผ่านดอกบัว <laughs> วิเศษไหมวิเศษเนาะมันจะมีก้านบัวมีดอกแล้วมีก้านถูกไหมก็ลงไปในก้านบัวลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะพาไปที่เมืองบาดาลอ่ะพอไปถึงเมืองบาดาลหนุมานตามไปช่วยแล้วนะไปเจอใครไปเจอลิงลูกไปเจอลิงตัวหนึ่ง ชื่อว่ามัจฉานุอ่าสู้กันสู้ยังไงก็ไม่แพ้สู้ยังไงก็ไม่ชนะกันเออสอนศีลไม่กินกันสู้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 กันก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเจ้าลิงตัวนี้มันแข็งแกร่งจังมันมีลักษณะคล้ายเราอันนี้หนุมานพูดนะแต่มันแปลกที่ว่ามันมีหางก็เลยถามว่าเอ็งลูกเต้าเหล่าใครข้าเป็นลูกของสุพรรณมัจฉาพ่อข้าชื่อหนุมานเป๊ะโชะเลยรู้กันว่าเป็นพ่อลูกกันลูกอ่าเป็นพ่อลูกกันแต่มัจฉานุเนี่ยไม่เชื่อมัจฉานุได้ฟังคำแม่บอกว่าพ่อของเจ้าจะต้องหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้อ่าว่าอย่างนั้นหนุมานก็เลยบอกว่าข้านี่แหละหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ข้าคือพ่อเจ้าเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้าหาวเป็นดาวอ่าแล้วก็หาวเป็นเดือนเดือนก็คือพระจันทร์นั่นเองทำให้มัจฉานุเนี่ยเชื่อโอ้พระบิดานะกอดคอกันลูกเกือบทำไม่ดีกับพ่อไปแล้วลูกต้องขอโทษด้วยอ่ะรู้จักกับมัจฉานุแล้วคราวนี้ มัจฉานุเนี่ยพอรู้ว่าหนุมานเป็นพ่อก็เริ่มอ่อนลงถูกไหมพอหนุมานรู้ว่ามัจฉานุเป็นลูกก็จะถามทางและมัจฉานุบอกพ่อหน่อยสิว่ามายาลาบเนี่ยพาตัวพระรามไปไว้ที่ไหนแต่ว่าเนื่องจากมายาลาบเนี่ยเป็นอะไรกับมัจฉานุเป็นพ่อบุญธรรมนะลูกนะหนุมานเป็นพ่อแท้ๆแต่ไม่ได้เลี้ยงมัจฉานุมามายาลาบเนี่ยเป็นยักษ์แต่เลี้ยงมัจฉานุมาดังนั้นมีพระคุณกับมัจฉานุมัจฉานุจึงตอบว่าบอกไม่ได้หรอกแต่ใบ้ได้อ่าบอกไม่ได้เพราะว่ามายาราบเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณใบ้ได้ใบ้ว่าพ่อลงมาทางไหนพ่อก็ไปทางนั้นแหละอ่าใบ้เยอะอยู่นะ <laughs> ใบ้เยอะอยู่นะหนุมานเลยโอ้โหได้ทีละลงมาทางดอกบัวก็จะลงไปช่วยพระรามทางดอกบัวอีกลงไปปุ๊บ ก็ไปเจอพระรามแต่ก่อนจะเจอพระรามเจอใครก่อนเจอนางพิรากวนเอาล่ะจะรู้แล้วไวยาวิกคือใครนะลูกนางพิรากวนคือแม่แท้ๆของไวยาวิกเนื่องจากโหรหลวงเนี่ยทำนายว่าเฮ้ย ไมยราบถึงคราวที่ไมยราบเจ้าแห่งนครบาดาลเนี่ยจะสิ้นบุญและไวยวิกจะได้ขึ้นครองราชย์แทนไมยราบดังนั้นไมยราบเนี่ยจึงตัดไฟจากต้นลมนำไวยวิกลูกของนางพิลากวนเนี่ยไปขังรวมไว้กับพระรามหวังว่าจะฆ่าพร้อมกันเลยอ่าทำให้นางพิลากวนเนี่ยเป็นห่วงเป็นห่วงก็มาตักน้ำมาตักน้ำอยู่ริมริมธารนะลูกอ่าหนุมานลงมาเจอนางพิลากวนพอดีก็เลยได้คุยกันหนุมานก็เลยอาสาว่าถ้านางพิลากวนพาเราเข้าไปหาพระรามได้เราจะช่วยไวยวิกลูกท่านด้วยในที่สุดนางพิลากวนเนี่ยก็สามารถ นำตัวหนุมานเนี่ยเข้าไปช่วยพระรามได้ไวยวิกก็รอดออกมาสุดท้ายไวยวิกก็ได้ครองนครบาดาลจริงๆนะลูกนะแต่ก่อนจะได้ครองนครบาดาลเนี่ย หนุมานกับมายราบสู้กันสุดท้ายมายราบแพ้ลูกถูกหนุมานฆ่าตายโอเคไหมโอเคเนาะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเรื่องย่อในวันนี้แหมเกือบพามาไม่ถึงฝั่งโอเคไหมโอเคแล้วโอเคอยู่รู้เรื่องมากรู้เรื่องอยู่นะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรโอเคตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนหลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติที่มานะคะของวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพกันไปแล้ว นักเรียนคงอยากจะทราบเนื้อหาต่อใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนนะคะกันในชั่วโมงนะคะกันจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ในชั่วโมงนะคะที่เราได้เรียนไป คุณครูมีกิจกรรมนะคะตอบคำถามนะคะให้นักเรียนทำถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ คำชี้แจงนะคะให้นักเรียนนะคะลอกคำถามนะคะลงในสมุดนะคะให้เรียบร้อยพร้อมตอบคำถามให้ถูกต้องซึ่งนักเรียนสามารถศึกษาได้จากคลิปวิดีโอและก็จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำนั่นเองค่ะถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะนักเรียนหลังจากที่เรานะคะได้ทำกิจกรรมกันไปแล้วนักเรียนทำกันได้ใช่ไหมคะที่สำคัญเลยนะคะการเรียนเนื้อหาวรรณคดีนะคะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนั่นเองค่ะนอกจากนั้นนะคะการศึกษาเนื้อหาในวรรณคดีนะคะเรายังสามารถนำข้อคิดนะคะจากเนื้อเรื่องนะคะมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเราได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนที่สำคัญเลยคุณครูย้ำทุกครั้งก็คือการดูแลสุขภาพนะคะให้มีพลานามัยที่สมบูรณ์และแข็งแรงเพื่อเราจะได้มาเจอกันในช่วงเปิดเทอมนั่นเองค่ะ และก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนที่สำคัญเลยนะคะอย่าลืมเตรียมตัวนะคะสำหรับการเปิดภาคเรียนใหม่นะคะในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าซึ่งเป็นชั่วโมงภาคเรียนใหม่นั่นเองค่ะในรูปแบบออนไซต์วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย